สบายดีท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้แพรมาเดินตลาดนัดเนาะทุกคนเนาะ พาน้องเมฆมาย่างตลาดนัดเนาะพี่น้องมาเลาะตลาดนัดเนาะ ตลาดใกล้ๆแถวบ้านแพรอยู่นี่แหละเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็แดดบ่ค่อยร้อนปานใดเนาะ บรรยากาศก็บ่ค่อยร้อนเนาะพี่น้อง ก็เลยพาน้องเมฆมาย่างเล่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ ตลาดก็ตลาดบ่ใหญ่ปานใดดอกเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นตลาดแบบว่า ขายของมือสองเนาะพี่น้องเนาะ มือหนึ่งมือสองนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ แพรก็มาย่างเล่นเนาะพี่น้องเนาะ เบื่อเบื่อก็เนาะ อยู่แต่บ้านก็เบื่อเนาะท่านผู้ชม <laughs> ก็มาย่างเล่นเนาะ ย่างเลาะย่างเล่นแหละท่านผู้ชม ก็บ่ได้ซื้อหยังดอกเนาะพี่น้องมาย่างเล่น พาน้องเมฆมา <laughs> ออกกำลังกาย <laughs> ไปเฮาไปเลาะกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยหมูก็ติดมันกินอะไรมาดูมันตดปุ้ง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 ตลอดเลยนะ
ไปกินกล้วยนั่นแหละ นั่งเล่นวะล่ะ
เขาสตาร์ทเครื่องจอดรอลูกค้าไง มีงานเข้า
ร้อนอย่างวัยรุ่นเลยอ่ะ
เมฆเอ้ยพี่เมฆทำอะไรลูกเฮ้ยชุดเด็กน่ารักจังเลยเมฆทำอะไรอยู่
ลายลูกมันเนี่ย
หืม
สีฟ้าสวยดีนะเบอร์เล็กอะเด็ก
ไหนสีฟ้า
เบอร์
สิกลับแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่ได้ได้หยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ มาย่างเล่นเนาะพี่น้อง ได้อันเสื้อให้น้องเมฆสองชุดเนาะพี่น้องเนาะ แพรก็สิได้ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อเนาะท่านผู้ชม บ๊ายบาย